สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องผมก็หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราว่าวันนี้ก็มีตารางการโอนเงินสำหรับคนที่ตกหล่นตกค้างที่ยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้ทั้งงวดที่1 2 3นั่นเองครับจะมีที่ไหนบ้างก็ไปดูตารางไปฟังจากปากของน้องเขาเลยครับ
วันนี้นะคะก็มีข่าวดีมาแจ้งเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ เกี่ยวกับเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่2นั่นเองนะคะ อย่างที่ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่าในวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะ ก็คือเงินชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ยางพาราระยะที่ 2 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการตกค้างนะคะประมาณ 100,000 กว่าราย วันนี้มีตารางการโอนเงินนะคะ ซึ่งจะโอนในวันที่ 12 ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะสำหรับจะเป็นตารางของจังหวัดไหน เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันนะคะมาดูตารางการโอนเงินนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยก็ได้ส่งข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางให้กับธกส.เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเตรียมการโอนเงินนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เป็นของจังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งจะเป็นมีการโอนในครั้งนี้จำนวน 1,551 รายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละสาขาจะมีกี่รายกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่สาขากันทรลักษ์นะคะ 108 ราย สาขากันทรารม 27 ราย สาขาขุขันธ์ 39 ราย สาขาขุนหาร 697 ราย สาขาถนนพระวิหาร 143 ราย สาขาน้ำเกลี้ยง 47 ราย สาขาโนนคูน 22 ราย สาขาเบญจรักษ์ 52 ราย สาขาปรางกู 18 ราย สาขาพายุ 13 ราย สาขาโพศรีสุวรรณ 6 ราย สาขาไพรบึง 46 ราย สาขาภูสิงห์ 223 ราย สาขายางชุมน้อย 2 ราย สาขาราศีสไล 6 ราย สาขาวังหิน 6 ราย สาขาศรีรัตนะ 44 ราย สาขาศรีสะเกษ 36 ราย สาขาห้วยทับทัน 4 ราย สาขาอุทุมพรพิสัย 12 รายค่ะก็รวมทั้งสิ้นนะคะ จังหวัดศรีสะเกษจะโอนในวันที่ 12 ก็คือ 1,551 รายนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ที่ตกค้างในจำนวน 100,000 กว่ารายทั่วประเทศนะคะสำหรับจังหวัดอื่นก็น่าจะเข้าวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะคะสำหรับวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ